สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องคุณพระชาแนลกันอีกแล้ว เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ นี้ช่องของเราคุณพระชาแนล มีรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นี่เป็นหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ก็เป็นเนื้อทองผสม สร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับ อายุก็ร้อยกว่าปีแล้ว สภาพเนื้อเป็นเนื้อทองผสมสวยงามมากนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณ อันนี้รุ่นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราพลิกดูด้าน ด้านล่างบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่า อันนี้ นะฮะ รุ่นแรกเป็นเนื้อทองผสม ก็ชื่นชอบยังไงก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณพระชาแนลของเราด้วย สำหรับคลิปที่สองนี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นแรกจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ